ที่นี่เป็นห้างใหม่ที่ติดแกรมก็เลยจะพาทุกคนไปหาของกินที่ราคาถูกที่สุดที่นี่ค่ะ ราคาถูกสุดราคา สองร้อยยี่สิบ บาท หิวมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ดูสิต Central park จุดแลนด์มาร์คตรงนี้ <laughs> เป็นจุดที่แบบว่าเป็นประเด็นใน Facebook ว่าข้างล่างมันเห็นข้างบน แล้วมันสามารถเห็นกกนกันได้ ถ้าใครจะมาก็เดินระวังระวังตรงนี้นะ แต่เห็นว่าเขากั้นแล้วพิมพ์ว่าอีกไม่นานเขาก็น่าจะมีการปรับปรุงที่ดีขึ้น ด้วยความที่นี่เป็นห้างใหม่ที่ติดแกรม บอกได้เลยว่าฐานะอย่างเราเราก็เลยจะพาทุกคนไปหาของกินที่ราคาถูกที่สุดที่นี่ค่ะ โอ้วิวดีมาก จริงๆพิมพ์ว่าที่นี่มันดูไม่ใช่ห้าง มันดูเป็นสวนพฤกษชาติ
อันนี้คือเราอยู่ชั้นแบบดาดฟ้า rooftop ข้างบนเลยเนาะซึ่งก็ต้นไม้เยอะดีวิวดีเลย
เออ ใช่ วิวแบบสวยมาก ตะกี้แอบแชะกันไปหลายรูปอยู่ หิวมากแล้วทุกคนไป เราไปหาอะไรกินกัน อุ้ยตกใจ <laughs> มันอยู่ข้างๆอะ อย่างอันเนี้ยสวย feel fine dining ว้าว ขอบคุณค่ะ และสิ่งแรกที่โดนใจพิมพ์ชนกนั่นก็คือสิ่งนี้ อันนี้คือน้ำสำรองสมุนไพรราคาแก้วละหนึ่งร้อยบาท เขาบอกว่ามันเป็นน้ำสมุนไพรใดๆรวมกันเนี่ยแหละ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าไม่เคยกินก็อยากลองกินดู อืม เหมือนน้ำตะไคร้ ใบเตย ที่มีเหมือนเนื้อเนื้ออะไรสักอย่างอยู่ข้างใน หอมหอมอร่อยดีนะ อืม ลองพี่ก้าลอง
น้ำสมุนไพรจีนๆมันจะมีตะไคร้แน่นๆหน่อย
เออ
อาม่าผมชอบแน่
มาเฮ้ยแต่ดีนะ รู้สึกชอบหวานน้อยด้วย ขนาดลืมสั่งหวานน้อยยังหวานน้อยเลย ไปร้านต่อไปกัน เออ ลืมบอกว่าการกินของเราจะเป็นมื้อๆ ไม่ใช่ว่าน้ำแข็งน้ำเปล่า ไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องเป็นแบบมื้อๆ แต่ว่าราคาถูกสุดไปดูกัน พิฆเนศองค์นั้นสวยมากเลย ช่วงที่มาบังเอิญมีอีเวนต์เวลี่ไทยพอดี แล้วก็บังเอิญเห็นร้านนี้คือแบบสวยติดแกรมมาก แต่ราคาคือน่ารัก ยี่สิบห้า สามสิบห้า เป็นน้ำปลาหวานไม่ใส่กะปิ จากร้านมาม่าน้อย บอกก่อนว่าอีเวนต์นี้ไม่ได้มีตลอด แต่ว่าพิมอยากลอง ลองกัน ขอโทษนะคะ เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ Sunny Beach เกรงใจเลยอะซื้อแค่ยี่สิบห้าบาท แต่เขาให้มาใส่กล่องเรียบร้อย นี่สินะคือความแกรม สัมผัสได้ในราคา ยี่สิบห้า บาท มาอุดหนุนกันนะคะ ร้านมาม่าน้อย
มาซื้อกันทีอาจจะต้องซื้อหลายๆชิ้นหน่อย
เออ เกรงใจเลยอ่ะ นี่คือการกินผลไม้ที่ดูแกรมที่สุดของน้องพิมพ์นะ <laughs> มีกล่องมีกล่องให้พร้อมมา คิดไปเองหรือเปล่าว่าอร่อย <laughs> แต่ผลไม้เขาดี เขาคัดมาแบบตัดเมล็ดตัดเปลือกตัดทุกอย่างออกแล้ว พร้อมกิน ป่ะยังอุ่นหน่อย และนี่ก็คือช็อกโกแลตแกงเขียวหวาน ราคา หกสิบ บาทนะก้อนนี้ คือไอ้ช็อกโกแลตแนวเนี้ยพิมเคยลองแกงฮังเล แล้วก็ข้าวซอยมาแล้ว มาลองแกงเขียวหวานกัน อืม เอ้ย แกงเขียวหวาน เอ้ย อร่อย เป็นแกงเขียวหวานเด็กๆอ่ะ มีความกลิ่นเผ็ดนิดๆ กลิ่นสมุนไพร แล้วก็มีความหวาน เฮ้ย อร่อยนะ ไม่กล้าลอง ลองคำนิดนิดนิดมันเป็นแกงเขียวหวานรสชาติเด็กๆอ่ะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
แกงเขียวหวาน เค เอฟ ซี อ่ะ
เออ feel feel นั้น แต่หวานขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นช็อกโกแลตแบบนิดหน่อย เขาทำมาได้ดีมากเลยนะเฮ้ยทุกคนอร่อยมากจากร้าน สามสิบสอง บาร์ X ร้านนี้คือคำวอร์ดในวงการช็อกโกแลตอยู่แล้ว มาลองได้ อยู่ชั้นสี่เดินเข้ามาปุ๊บเจอเลย และนอกจากนี้ยังมีรสมัสมั่นแล้วก็รสต้มข่า แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะเลย มาลอง ดีมาก
อยากได้ไก่ทอดเลย
<laughs> ข้าวสวยร้อนๆโอ้
เออข้าวสวยร้อนๆนะ อันนี้เม็ดหนึ่งอะโอเคเลย
ดีมาก เอาต่อ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ เราอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่โต๊ะคิมนะคะ ข้าวมันไก่ไทยไหหนาน เขาจะเป็นสไตล์แบบว่า เป็นข้าวมันไก่ ราคาที่ถูกสุดเท่าที่พิมพ์เห็นน่ะ ก็คือเนื้อไก่ราคาไซส์ S หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ซึ่งราคาเท่ากันหมดเลย แล้วแต่ว่าอยากจะกินอะไร อยากจะกินอกไก่ lean ไก่ต้ม น้ำปลา ไก่ทอด ไก่ซีอิ๊ว ราคาไซส์ S หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเท่ากัน อ่ะ สั่ง อยากเอาไก่ต้มไซส์ S ค่ะ ใครจะเป็นสายไก่ทอด ไก่อะไรก็ตามแต่ แต่อีฉันเป็นสายไก่ต้ม request ส่วนน่องสะโพกเท่านั้น และนี่ก็คือข้าวมันไก่ต้มไซส์ S จานละหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท เอาจริงๆดูฉ่ำมากเลยเนาะ หนังดูเล่นแสงวิบวับวิบวับวิบวับ ข้าวสวยธรรมดา ยี่สิบห้า บาท และนี่ก็คือซุปฟักไก่แซ่บ something สักอย่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาท อันนี้ไม่ถูกสุดแต่อยากลอง เพราะจริงๆเขาก็มีแถมน้ำซุปฟักมาให้เราอยู่แล้วเป็นมาตรฐาน ข้าวเขาเรียงเม็ดสวยนะ นี่ขนาดเป็นข้าวสวยธรรมดาเนี่ย ใช่ข้าวมันปะ อ๋อแอบมีมันหน่อยๆ ไม่เคยกินข้าวมันไก่ที่ติดแกรมขนาดนี้มาก่อนเลยทุกคน ว้าว ดูสิ เนื้อเขาดูแบบสวยงามมากอะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ ว้าว feel chef's table มาก ซิม ซิมกัน อ้ำให้หมดในคำเดียว สาม สอง หนึ่ง
ปั๊บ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 
สิมเบิ้งสิมเบิ้งพี่น้องกินข้าวกันน้ำ อืม อืม อร่อย น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวหอม ไม่เค็มเกิน มีความเผ็ดของขิง แล้วก็พริกนิดหน่อยกำลังหอมกำลังนัว แต่พิมพ์สงสัยอย่างหนึ่งว่า สิ่งนี้มันคืออะไร มันมาจากถ้วยอันเนี้ย งง ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่าก็ลองตักมา อร่อยนะ แต่ไม่รู้มันคืออะไร มันเหมือนจะเป็นน้ำมันงา เค็มหน่อยๆปลายลิ้น ลองชิมคู่กัน พิมพ์ว่ามันเอามาช่วยเพิ่มความหอมของตัวไก่ ขออนุญาตกินครบสูตร น้องพิมพ์ชอบกินซีอิ๊วหวานมาก เทเข้าไป ว้าว นี่แหละ วิถีแห่งเด็กอ้วน อืม อร่อยมากเลยว่ะ ไก่นุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยแบบ อืมแล้วอันเนี้ยมันช่วยให้กลิ่นมันหอมขึ้นมากเลยอะเพิ่มความเค็มนิดๆ ส่วนนี้คือแบบรักเลยเป็นซีอิ๊วหวานที่ถูกต้อง ไม่เหม็นกลิ่นปุ๋ย อี เอ็ม มาลองชิมอันนี้กัน ก่อนอื่นขอลองชิมแบบปกติก่อน น้ำซุปฟักแบบปกติ อืม หอมกลิ่นพริกไทยดำแบบจีนๆ มา เขาให้เนื้อไก่มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณสี่ห้าปีกอะ รสชาติ feel เล้งๆ เออ เผ็ดกลางก็ยังรู้สึกว่าเผ็ดแซ่บอร่อย ไม่ได้เผ็ดเกินจนซดไม่ได้ ลองชิมเนื้อไก่ อันนี้เหมือนเขาเอาเป็นชิ้นมาหั่นครึ่งหนึ่ง มันเลยได้หลายชิ้น อืม เนื้อร่อนดีมาก กินง่าย อร่อย เลิศ เฮ้ย ถ้าใครอยากจะกินข้าวมันไก่อร่อย ไม่ผิดหวัง มีงบหน่อย แนะนำร้านนี้ ประทับใจ ชอบ ขอซดอีกคำ แซ่บดีชอบ อืม แซ่บ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโซสด และพิมก็ได้สั่งสองอย่างมา อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งจาน ราคาที่ถูกสุดก็คือข้าว ข้าวอะไรวะ ข้าวหมูอบสามชั้น ราคาถูกสุดราคาสองร้อยยี่สิบบาท เครื่องเคียงราคาถูกสุดก็คืออันนี้หนึ่งร้อยบาท เป็นปลาหมึกลาเกาหลีนะคะ อันกระจอยหนึ่ง แล้วก็ที่นี่กิมจิ unlimited ไม่อั้น มันเป็นกิมจิที่เหมือนเอาแค่ผักกะหล่ำมาหั่นๆแล้วก็คลุกซอส แต่มันไม่ได้ผ่านการหมักดองสำหรับพิมพ์นะ ก็เลยรู้สึกว่ายังเฉยๆ มา ซึ่งไอ้ข้าวหน้าพวกนี้เขามีวิธีการกินด้วย ว้าว น่ากินนะเนี่ยเอาดีๆ วิธีการก็คือเขาบอกว่าให้คลุกทุกสิ่งทุกอย่างรวมกัน แล้วก็เอาทั้งหมดนี้มาตักใส่ในถ้วยเขียวอันนี้ ฮึบ จากที่พิมพ์ชนกเป็นคนเลอะเทอะอยู่แล้ว การมาทำสิ่งนี้ก็ยิ่งทำให้เลอะเทอะเละเทะหนักกว่าเดิม อ่ะประมาณนี้มากกว่านี้ก็น่าต้องขูดแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาอันนี้น้ำซุปที่อยู่ในนี้เทเข้าไป แล้วก็ปิดฝา เขาบอกว่าวิธีนี้ทำถูกแล้ว ก็คือแนะนำให้เหลือข้าวไว้ตรงก้นหม้อนิดๆ แล้วก็เทน้ำซุปเข้าไปปิดฝา และอร่อยอร่อยไปกับซุปนูลุงจีหรือน้ำซุปข้าวก้นหม้อ แล้วก็เขาให้ทานคู่กับซอสอันนี้ ความน่ากินก็คือเขามีไข่ดิบมาให้เราด้วย ไข่ซ้ำสองจึบ ว้าว ลองชิมกันทุกคน หอมหอมมันเป็นความเค็มแบบนวลนวลหอมจากกระเทียมเจียว แล้วก็พวกแบบต้นหอมญี่ปุ่น กินด้วยกันแล้วหอมนวล น้ำจิ้มไม่ได้เค็มเกิน ถ้าใครชอบกินเค็มก็ราดไปอย่างนี้เลย น้ำจิ้มก็ขอได้เรื่อยๆนะคะทุกคน อ๋อ อร่อยเนาะ จะอร่อยกว่านี้ถ้าเปลี่ยนจากหมูเป็นเนื้อ เพราะถ้าเป็นเนื้อกลิ่นหอมของเนื้อ มันจะอาจ smooth กว่านี้แล้วอร่อยกว่านี้มาก มาลองอันนี้กัน ปลาหมึกล้าเกาหลี เป็นปลาหมึกที่มีความเนื้อนุ่มๆ ไม่กรึบ มีกลิ่นรสชาติเหมือนจะโคจูจัง ติดเค็มๆ สีมันดูเหมือนเผ็ดแต่ว่าไม่เผ็ดเลย กินคู่กับอันนี้น่าจะอร่อย เดี๋ยวลองกินคู่กันดู ดีเนาะ ดีเลยชอบ texture ดุบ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 นูลุงจี ว้า feel feel เหมือนข้าวต้มหน่อยๆเนาะ โอ้โห เฮ้ยทีเด็ดเลย อันเนี้ยมันเหมือนเป็นน้ำซุปดาชิญี่ปุ่น feel feel แบบว่ามีกลิ่นสาหร่ายมีกลิ่นปลาแห้ง แล้วพอกินกับในเนี้ยหลังมื้ออาหารอ่ะ มันจะได้ความรู้สึกเหมือนแบบมันสบายท้องสบายปากอ่ะ เป็นเมนูปิดท้ายได้ดีมาก โอ้กินแล้วรู้สึกดีอ่ะ ชอบอันเนี้ยมากกว่าอันนี้อีกอ่ะ ไปหาของหวานกินกัน ขอบคุณค่ะ เร็วมาก ขอบคุณค่ะ นี่บราซิก้าโดนัทออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ขออภัยเพิ่มเพิ่มเพิ่มนี่ นี่คือครีมบรูเลนะคะทุกคน อุ่นๆอยู่เลย ก้อนนี้ร้อยสิบบาท ใช่ดูแบบวานิลาแท้มาก เหมือนแอบจะเห็นเม็ดเม็ดวานิลา ตีต่างไปก่อนว่าเป็นวานิลาแท้ อืม ดูไส้ดิ แกดีมากเลยอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยกรอบๆหวานน้อย แล้วไส้ตรงกลางก็มีความเย็นๆหอมๆหวานน้อยเหมือนกัน เป็นขนมหวานที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดเบอร์นั้นเลย แล้วตัวแป้งโดนัทเขานุ่มมาก ดึงๆเลยอ่ะ โอ้อร่อย อืม ดี บอกเลยว่าพี่ก้าต้องถูกใจสิ่งนี้
เอ้ยเบอร์นั้นเลย โอ้
เป็นไง
แป้งอร่อยมากผิวตรงเนี้ยกรอบแบบอร่อยอ่ะมันกรอบกรอบหวานหวานๆเบาๆอ่ะ
เออ แล้วมันเป็นกรอบบางๆ
ผมให้คะแนนเยอะมาก
เนี่ย กินไม่หยุด อร่อยจริง
โดนัท lover อย่างผมที่กินหลายๆแบบมาอันนี้คุ้ม
อร่อยอร่อยมาทุกคนเดี๋ยวต่อมาจะไปร้านนู้น อะไรอะมูซันเหรอ
できるものならかまど炭治郎
เออ
และซันมูรันด้วยเขาเขียนว่ารันด้วยนะ
ซามูรัน เอาเหรอ เอาละ <laughs> ลินหรือรันไปดูใกล้ๆ
รันจริงๆไปดูมาแล้ว
เอาจริงเหรอ เออว่ะรันจริงด้วยทำไมมันอ่านเป็นรันอะ L I N มันลินไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่าเห็นเขาลือๆกันว่าเป็นเครือเดียวกันกับยามาสกิแล้วก็เซนเอตวน ซึ่งแป้งของสองแบรนด์นี้อร่อยเลิศอยู่แล้ว ไปลองกินกัน มีความสุข
อร่อยชิบหายเลย
เจอสิ่งที่ถูกสุดแล้วราคา สี่สิบ บาท เป็น best seller ด้วย ลำดับ สิบ ตักก่อนเลย เพิ่มเพิ่ม จริงๆก่อนหน้านี้มันมีอยู่เมนูหนึ่ง ชื่อว่า Italian cream bun ราคา สี่สิบ บาท แต่กลายเป็นว่าไม่ได้กิน เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนตัดหน้าไปชิ้นสุดท้ายพอดี เฮ้ย ไปดูชิโอปังกัน
ไม่เอาหน้ากอ ไม่ต้องอ่ะ
ไม่รู้กี่บาท แต่อยากลองชิโอปัง แต่มันดูนุ่มๆนะ อ่ะ กินกัน คิวเยอะจัง และนี่ก็คือเมนูที่ถูกสุดของซันมูรัน cheesy stick bun สี่สิบบาท โอ้แป้งนุ่มมาก แต่ยังไม่เจอชีสเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลองใช้มือเบะ โอ้ชีสเป็นก้อนๆแบบนี้
โอ้ ที่ยังไม่ละลาย
เขาคงจงใจแหละ เพราะว่าภาพโฆษณาก็เป็นชีสสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้เลย แต่ถามว่าหอมไหมหอมไหม อืม แป้งดีมากเลยอ่ะ แล้วราคาน่ารัก ชอบเลยอ่ะ อืม อืม ลองกิน หอมเนาะ
อร่อยชีสก็เค็มเบาๆเอออร่อยเลยเฮ้ยใช้ได้ว่ะสี่สิบบาทเองี
อืม ด สี่สิบบาทเอง ดีมาก แล้วก็มีอีกอันนึงที่อยากลองเอง อันนี้ไม่ได้ถูกสุดแต่อยากลองเองจริงๆ ก็คือชิโอปัง แล้วชิโอปังอ่ะ ที่อื่นอ่ะ พอเห็นว่าเป็นกระแสก็แบบชิ้นละร้อยกว่าบาทเยอะแยะมาก แต่ที่นี่ขายชิ้นละเท่าไหร่ถ่าย ขายห้าสิบหกบาท ราคาน่ารักมาก อืม อร่อยมาก เฮ้ยแป้งมันเหนียวนุ่มหนึบ แล้วก็คือตรงกลางหอมเนย ตรงข้างใต้มันจะมีความกรอบๆนิดนึง เพราะว่าเนยมันละลายออกมา แต่ตรงข้างบนมันจะนุ่มหนึบแบบหนึบเหนียวอร่อยอ่ะ โหอร่อยมากเลยอ่ะ ต้องดู reaction พี่ก้า
เหนียวนุ่มหนึบอร่อยนั่งกินกับกาแฟตอนเช้า
อร่อยมาก อือโหเขาใช้แป้งดีมาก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 เลยอ่ะ ดีมากทุกคนอันนี้แบบโห อร่อยดีมีอยู่จริงอ่ะแล้วราคาแบบห้าสิบกว่าบาทเองอ่ะ อร่อยโห I love แบรนด์นี้ว่ะ
แล้วก็ตัวนี้หมดแล้วที่ถาดไม่มีแล้ว
จริงเหรอ
<laughs>
เขาเพิ่งอบเสร็จนะทุกคนแบบหมดแล้ว อร่อย ช่วงเดือนที่แล้วไปเรียนทำขนมมา เราเลยได้รู้ว่าวิธีการทำไอชิโอะปังเนี่ย มันไม่ได้ว่าเอาไข่แดงมาทาทาทาข้างบนเพื่อให้มันได้สีอ่อนๆอย่างนี้นะ วิธีการอบของเขาคือเอาน้ำอ่ะมาสเปรย์พ่นใส่เพื่อให้มันมีความชุ่มชื้น แต่ใดๆก็ตามการที่เนื้อแป้งมันนุ่มได้ขนาดนี้เพราะว่าเขาใช้แป้งที่ดีมากๆ มันเลยได้ texture ที่ดีขนาดนี้ ชื่อเต็มๆของเมนูนี้ของร้านนี้ก็คือ Salt Butter French
บอแบ
บาแบหมดละ ของดีจริง อร่อยมาก ทุกคน อันนี้สเปคพิมพ์เลย สเปคของพิมพ์ก็คือถูกและดีและอร่อย มันมีจริงเว้ย หลงรักอ่ะ หลงรักชิโอปังร้านนี้ อื้อหือ มีความสุข ว่ะมีอย่างอื่นต่อ น่ารัก ช่อน อ่าหิวเบียร์แล้วอ่ะ ไป ร้านเปิดมากี่วันแล้วคะ อ๋อ และนี่ก็คือถังขยะ น่ารักอ่ะ อยากได้กลับบ้านเลย โอ้ยน่ารัก ขอบคุณนะคะ และนี่ก็คือร้านน้ำที่คิวที่สุดที่พิมเคยเจอมาแล้วในชีวิตนี้ คิวไหมดูตัวนี้ นี่ น้องตัวนี้มีชื่อด้วย ชื่อเลโมโม ส่วนไอตัวเขียวนี้ชื่อว่าเลโมโม
ตัวนี้ใช่ไหม
เออตัวเขียวเนี่ยเลโมโมน้องเลโมโมกับเลโมโมเป็นมัสคอตของร้านนี้ชื่อร้าน Good Shoes cute มาก อันนี้พิมพ์สั่งเป็นน้ำ peach lemonade สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นน้ำเปล่าหรือว่าเป็นน้ำโซดา ซึ่งพิมพ์ก็นะเลือกเป็นน้ำโซดามา แต่ว่าไซส์ S หมด ไซส์ S ราคา เก้าสิบห้า บาท พิมพ์ก็เลยได้เป็นไซส์ M หนึ่งร้อยห้า บาท ก็เพิ่มมาอีก สิบ บาท ลองชิมดู อร่อย หอม happy น่ารัก ดูดิขนาดแก้วเขายังน่ารักเลยอะเอาจริงๆซื้อมาถ่ายรูปก็คุ้มแล้วนะ
ไอตัวเนี้ยเหมือนพิมพ์เลยนะ หน้าตาแบบเหมือนพิมพ์ตอนอิ่มๆอ่ะ เจอของอร่อยอ่ะ
<laughs>
<laughs> นี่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 หน้าอย่างนี้เลย
แน่
ได้กินของอร่อย
<laughs> น่าน่ารักใช่ไหมล่ะ
หน้าตากวนตีนเลย
แม่งเอ้ยติดกระโปรง <laughs> น่ารักขอบคุณนะคะเอะโอ้ย โอ้ย น่ารัก ขนาดจานใส่เค้กยังน่ารักเลยอะดูดิ จานใส่เค้กมันเป็นรูปดอกไม้อะเห็นอย่างนี้แล้วก็อยากมีร้านน่ารักน่ารักเป็นของตัวเองนะ แต่ติดตรงที่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> อ่าเราขอปิดท้ายกันไปด้วย น้องคนนี้น่ารักแบบใจเจ็บ รสชาติอะจริงๆอะไม่ได้แบบว่าว้าวซ่ามาก แต่พนักงานเขาน่ารักอะแล้วก็ product เขาน่ารักอะตัวมัสคอตก็น่ารักอะความน่ารักมันทำให้เรารู้สึกแบบคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปได้นะทุกคน <laughs> แล้วก็วันเนี้ยเท่าที่เราไปกินมาแต่ละที่อะพิมพ์รู้สึกเลยว่าการบริการเขาคือดีทุกที่เลย จริง
อันนี้คือจุดเด่นของห้างนี้และการร้านอาหารต่างๆในนี้ก็คือจะบริการดีผิดปกติจากห้างอื่นๆที่เขาเคยไป
เอออ่ะพิมพ์ก็ต้องยอมรับไว้ว่า ราคาที่จ่ายแพงขึ้น มันมาพร้อมกับประสบการณ์และการบริการที่ดีขึ้น เพราะว่าอ่ะถ้าสมมติว่าบอกว่าเป็นน้ำน้ำร้านไหนกันก็รสชาติอาจจะคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่จะทำให้ร้านคุณแตกต่างกว่าร้านอื่นก็คือการบริการและการให้ประสบการณ์ที่ดีต่อลูกค้า คุณจะสามารถเพิ่มราคาได้อย่างเช่นร้านในห้างนี้ ถ้าใครแบบว่ามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นผู้ประกอบการในอนาคตก็ลองค่ะ ลองไปให้เยอะๆ แล้วก็ไม่ได้ไปเพื่อไปกินเอารสชาติอย่างเดียวนะ ไปสังเกตการณ์ด้วยว่าเขาทำอะไรยังไงกัน ดูแล take care พนักงานลูกค้ายังไง แล้วก็หาจุดต่าง แล้วคุณก็จะได้กลายเป็นหัวแถวนะคะ
เฮ้ย เป็นหัวแถว
เออเพลงมาเลยปะแต่ตอนนี้ใครจะหัวแถวหรือหางแถวก็ไม่รู้ตอนนี้น้องพิมพ์จะหัวลงหมอนก่อนแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมสำหรับใครที่ชอบดูเราลงคลิปบ่อยๆ แบบนี้ กดสนับสนุนพวกเราโดยการเป็น member หรือกด Super Thanks ให้พวกเราได้นะคะ และจะขอบพระคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย ปิดคลิปไปแล้วแต่ลืมว่ายังไม่ได้สรุปว่าชอบร้านไหนสุด พี่ก้าชอบร้านไหนสุด
ข้าวมันไก่กับโดนัท
โอ้ชอบข้าวมันไก่เหมือนกัน
นี่
แต่ของหวานพิมพ์ขอยกให้ ชิโอะปังของร้านซันโมลัน <laughs> ร้านนี้อร่อยมาก แต่ถ้า service พิมพ์รู้สึกยกให้ร้านโชซด service แบบเทียบเท่าพนักงานโรงแรมห้าดาว การ take care เขาดีมาก ๆ ทุกคนถึงพิมพ์จะติดลบคะแนนกิมจิเขาก็เถอะแต่พนักงานบริการดีมาก ๆ มาลองกินหลาย ๆ ร้านที่นี่แล้วจะพบความแตกต่างจากห้างอื่น
อ่ะคุณจะเข้าใจเลยว่าติดแกรมมันคือประมาณนี้
โอ้
เดี๋ยวสรุปให้ว่าติดแกรมเนี่ยหลักๆเลยหนึ่งภาพลักษณ์สองคุณภาพสามบริการสี่ประสบการณ์
ใช่
ผมว่าถ้ามีครบสี่อย่างเนี้ยเขียนมาถึงร้านค้านะจะเป็นร้านติดแกรมได้อย่างไม่ยากเย็นเลย
เออ ใช่ แล้วคุณต้องใส่ใจลูกค้าให้ถูกให้เป็นให้ดี แล้วลูกค้าจะยอมจ่าย ดีมาก เข้าใจแบบเข้าใจเลย แต่พี่ก้าทำงานเก็บตังค์ <laughs> แล้วก็ตอนเนี้ยกลับบ้านนอนได้แล้ว <sighs> มีอีกหลายร้านเลยที่เรายังไม่ได้ลอง แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอิ่ม ท้องจะแตกเจอกันคลิปต่อไป